สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันที่ 18 มิถุนายน ซึ่งคนก็เฝ้ารอนะครับว่าคุณทักษิณชินวัตร จะไปที่ศาลไหม แล้วเมื่อไปที่ศาลนั้น จะได้รับการประกันตัวไหม มีพวกนักวิชาการนักวิชาเกินทนายทนะ อดีตนักการเมือง นักการเมืองในปัจจุบัน ก็เยอะแยะมากมายมาวิพากษ์วิจารณ์ สัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว หลายคนก็ พูดตามความรู้สึกของตัวเอง บางครั้งก็แอบอ้างว่ามีข้อมูลลับ มี สายลับ มีคนใกล้ชิดมีคนวงใน ปรากฏว่าก็มีถูกบ้างผิดบ้าง ค้าเขากันไป แล้วสิ่งที่ผิด ก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ก็มีข้ออ้างเสมอเสมอ อย่างเช่นหมอวรงค์เดชกิจวิกรม สสพิษณุโลกสองสมัย ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ คือได้ยินชื่อคุณทักษิณไม่ได้ ต้องเป็นอดรนทนไม่ไหวไม่รู้จะไปจงเกียรติจงคัง อะไรกับเขามากมาย ผมเช็คดูแล้วนะครับคุณทักษิณก็ไม่เคยทำอะไรกับหมอวรงค์เลย มีแต่หมอวรงค์อยากจะลงสสพรรค ตอนนั้นก็เป็นพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ ในเขตหนึ่งพิษณุโลกแต่คุณทักษิณไม่เอา คุณทักษิณไปเอาปลัดพิทักษ์สส เก่า ก็เท่านั้นครับเรื่องของเรื่องมีเท่านั้นเอง นอกนั้นคุณทักษิณไม่เคยทำอะไรหมอวรงค์เลย หมอวรงค์ก็จงเกียรติจงการแค้น แล้วก็ไปอยู่พรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็มาเล่นเรื่องโครงการรับจำนำข้าวผิดบ้างถูกบ้างก็ยังพูดกันมา หมอวรงค์ลงไปถาม คนบางระกำคนบางกระทุ่มสิว่า เขาพูดถึงหมอวรงค์ ในแง่ไหนในเรื่องเกี่ยวกับข้าวครับคนบางระกำบางกระทุ่มก็เป็นชาวนานะคนพรหมพิรามคนวัดโบสถ์ก็เป็นชาวนานะ เพราะว่าหมอวรงค์นี่ไม่ได้รู้เรื่องข้าวไง มีสสนิยมช่างพินิจนะครับ เขาเป็นลูกชาวนา เขามีที่นาเขาทำนามาก่อน นั่นแหละเขารู้จริงเรื่องข้าว แต่หมอวรงค์เป็นหมอไงเวลาศึกษาเรื่องราวอะไรไปอ่านหนังสือปั๊บปั๊บก็จำได้ไง ก็ทำเป็นผู้ซึ่งช่ำชองในเรื่องข้าว จริงๆแล้ว ไม่รู้เรื่องหรอกครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญอยู่บทบาทเดียวไอ้โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยแหละ ทำให้สร้างชื่อเสียง นะ สร้างชื่อเสียงหรือสร้าง ชื่อเสียก็ไม่รู้แล้วก็จะตอกย้ำจำนำข้าวจำนำข้าวเป็น character ส่วนตัว แล้วก็จะ ทำแบบว่า ตั้งพรรคขึ้นมาพรรคไทยภักดี แล้วก็จะ มีแนวคิด ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรนโยบายก็ไม่ได้มีอะไร ก็มีแต่นโยบายต่อต้านจำนำข้าวก็เท่านั้นเอง ครั้งนี้นะครับหมอวรงค์ออกมาบอกว่า มีอธิบดีคนหนึ่ง อธิบดีที่ศาลนะ ไปฮ่องกง ไปดีลลับกับเจ้าพ่อกาสิโนที่ฮ่องกง ตอนแรกผมก็คิดว่าขนเงินไปฮ่องกง 2,000 ล้านไม่ได้ขนเงินไป ก็จะให้คาสิโนจ่ายเงิน 2,000 ล้าน ให้กับอธิบดีท่านนี้ เพื่อที่จะไปจ่ายเงินกับกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด แกก็มีคำพูดว่าประเทศสารขันอะไรก็คือเป็นการเล่านิยายเล่านิทานน่ะ คือไอ้คนพวกที่มาวิพากษ์วิจารณ์แล้วมาเล่า นิทานเล่านิยายก็คือแบบว่ากลัวจะโดนฟ้องไง และคือถ้าเราจะกล้าเรารักชาติรักแผ่นดินไอ้ฟ้องหมิ่นประมาทมันเป็นคดีจิ๊บจิ๊บมันเป็นคดี ไม่ระคายขนหน้าแข้งหรอก ไปกลัวมันทำหอกอะไรวะไอ้คดีนี้ ก็พยายามมาสร้างเรื่องมีประเทศสารขัน มีคนโน้นคนนี้ก็เพื่อที่เวลาจะไปขึ้นศาล ก็จะหลุดไงจะชนะไงก็เป็นแนวนั้นแหละครับ เพราะว่าตอนแรกผมคิดดูว่าขนไปยังไงว่า 2,000 ล้านคือล้านหนึ่งมันก็ประมาณกิโลกรัมหนึ่ง 2,000 ล้านก็ 2,000 กิโลกรัมเป็นเงินนะ รถปิกอัพคันหนึ่งก็น่าจะได้สัก10 ล้านให้มันได้สัก1,000 ล้าน <coughs> 2 คันก็ถึงได้ 2,000 ล้าน ก็จะเป็น6รถ6ล้อหรือรถ10 ล้อที่จะขนเงิน 2,000 ล้านได้ ก็มันคงไม่ใช่หรอกครับมันก็เป็นตัวเลขอุปมาอุปไมยไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนะ อธิบดีท่านนั้นไม่จำเป็นต้องไปฮ่องกงหรอกไปทำหอกอะไรฮ่องกง ไปคุยกับใครวะ ใครอยู่ฮ่องกงวะ คุณทักษิณเหรอ อยู่ฮ่องกงเหรอ หรือเจ้าของคาสิโนอยู่ฮ่องกงเอ้าเจ้าของคาสิโนมาประเทศไทยไม่ง่ายกว่าเหรอวะ ใช่ป่ะ แล้ว 2,000 ล้านนี่เอาจะไปให้ใครวะ มันซื้อกันได้ด้วยเหรอวะ ผู้พิพากษาซื้อได้ด้วยเหรอวะ คืออยากให้หมอลงมาเคลียร์นะก็นี่เห็นทนายของคุณทักษิณออกมาว่าจะฟ้อง จะฟ้องแล้วนะแล้วหมอวรงค์ก็ออกมาว่ากูไม่กลัวมึง ก็ไม่มีใครกลัวใครหรอกครับสมัยเนี่ย ไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ มึงก็คงไม่กลัวใครหรอกถ้ามึงกลัวใครมึงก็คงไม่มาพูดอย่างนี้หรอกหมอวรงค์ กูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันถ้ากูกลัวมึงกูไม่พูดอย่างนี้เหมือนกันกูไม่กลัวใครเหมือนกัน ไอ้คนที่มีปัญหามีเรื่องส้นตีนส้นมืออะไรกูก็ไม่กลัวเหมือนกัน กูก็ไม่เคยกลัวใครเหมือนกัน มันก็พูดได้เหรอวะ แต่จริงๆแล้วกลัวหรือเปล่าวะจริงๆแล้วปอดแหกหรือเปล่าวะเราก็รู้กันอยู่นะหมอวรงค์นะ เราหาเสียงมาด้วยกันนะอยู่คนละฝ่ายนะพิษณุโลกนะ รู้กันอยู่นะว่าใครนักเลงใครไม่นักเลงใครใจถึงใครไม่ใจถึงนะ แต่เรื่องนี้มันเป็นเสียชื่อไปถึงกระบวนการยุติธรรมถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้จริงผมก็ไม่คิดว่าศาลจะนิ่งดูดายได้แล้วศาลรับเรื่องนี้เหรอวะ ไปตั้งอะไรวะตั้งกรรมการ เขาเรียกกรรมการอะไรวะ ไม่ใช่ไต่สวนไม่ได้ตรวจสอบนะฟังสดับรับฟัง ก็บ้าจี้ไปถ้าเกิดกูพูดอย่างนี้ศาลมึงจะตั้งสดับรับฟังไหมถ้ากูสร้างนิยายขึ้นมาเรื่องหนึ่งอ่ะ คือมันไร้สาระหรือเปล่าวะ อะเป็นไงพอศาลตั้งกรรมการสดับรับฟังหมอวรงค์แม่งก็เลยบอกเห็นไหมถ้าไม่จริงก็จะตั้งไอ้เหี้ยเขาด่าศาลนะเว้ยไอ้หมอวรงค์เนี่ย มึงยังจะไปฟังมันอีกเว้ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันจะตั้งมาทำไมก็งงนะ เดี๋ยวเกิดสนธิยาสวัสดีเขาพูดมาอย่างนี้มีสายล็อกสายลับเขาอ้างว่าศาลทำอย่างนู้นอย่างนี้ ก็ต้องตั้งกรรมการสดับรับฟังอีกหรือเปล่าวะ เกิดอัจฉริยะเขาพูดมาอย่างนี้ ว่ามี ศาลไปเกี่ยวข้องก็ต้องตั้งกรรมการสดับรับฟังเหรอวะไอ้นี่มันเหมือนกับบัตรสนเท่หรือเปล่า บัตรสนเท่ ไม่ได้บัตรสนเท่เว้ยเพราะมันมีชื่อนามสกุลจริงเว้ย ไม่จำเป็นต้องตั้งหรอกก็เรียกประชุมลับๆก็ไปดูซิว่าให้มันเป็นยังไงว่าอะไรวะก็เท่านั้นเอง มันก็คงเป็นไปได้หรอกมั้ง 2,000 ล้านออกไปซื้อผู้พิพากษามันเป็นไปได้หรอวะ แต่ผู้พิพากษาจะเอาเงินไปทำไมวะ 2,000 ล้านอ่ะจะไปเก็บที่ไหนวะ จะไปซ่อนไว้ที่ไหนวะ ก็เดี๋ยวดูกันสิว่า ทนายของคุณทักษิณจะไปแจ้งความจับไหม แต่ไอ้เป็นคดีตามกฎหมายผมไม่รู้หรอกครับแต่หมอวรงค์รับผิดชอบคำพูดไหม ยังบอกว่ามีคนวงใน บอกว่า ทักษิณป่วย แล้วก็หาเหตุ ที่จะไม่ไปศาล ปรากฏว่า รุ่งขึ้นทักษิณไปแดกห่าน พะโล้ คือตอนเนี้ย ทักษิณกำลังปั่นหัวหมอวรงค์ และปั่นหัวไอ้พวกหมอดูหมอดาวทั้งหลาย ทักษิณเขาเป็นใครครับ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัย เขามีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน เขาคงไม่โง่กว่าพวกมึงหรอกนะ ไอ้ทีวีภาควิจารณ์กันเนี่ย นะ เขาคงไม่โง่กว่าพวกมึงหรอก เขาปั่นหัวพวกมึงเป็นยังไงเขาออกข่าวลวงให้มึงเสียคนเสียคำพูด ใช่ป่ะแล้วเขาก็ไปศาล แล้วศาลท่านก็ให้ประกันตัว อ่ะหลายคนก็บอกไม่ให้ประกันตัวถูกพักคดีเป็นคนที่หนีคดีนู่นนี่นั่นไม่ให้ประกันตัวรู้ได้ยังไงว่ามึงจะไปอวดรู้กับศาลเขาได้ยังไงวะ โอเค แล้วอย่างเงี้ยหมอวรงค์รับผิดชอบคำพูดอะไรก็ไม่รับผิดชอบคำพูดบอกว่า คนวงในเนี่ย ที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยบอกมาว่าหมอ ทักษิณแม่ง ไปโรงพยาบาล เสร็จปุ๊บพอหมอวรงค์เอามาพูดทักษิณก็เปลี่ยนแผนเว้ยอ่ะไม่ไปโรงพยาบาลละไปแดกห่านละอ่ะ <laughs> แล้วก็บอกว่า18รู้กันแล้ว18เป็นไงก็ไปแต่เช้ามืดเลย <laughs> แล้วแป๊บเดียวได้ประกันตัวออกมา อ่ะ น่ะ <laughs> ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยคือแล้วรับผิดชอบคำพูดอะไรไม่รับผิดชอบคำพูดอะไรทั้งสิ้น ก็พูดไปแล้วไปก็เสียไหมเสียรางวัลไหมและไอ้สายลับคนที่บอกว่า ทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลนะเป็นสายลับคนเดียว กับ ที่คุยเรื่องถุงขนม 2,000 ล้านหรือเปล่าวะ จะมีภาค 3ด้วยนะ คือคนเหล่านี้นะทั้งหมอวรงค์นะ และกลุ่มหมอดูหมอเดาทั้งหลายนะ ที่บอกมีวงนงวงในวงหาอะไรนะ ถ้าตั้งเขียนเป็นนวนิยายเขียนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนี่อาจจะได้รางวัลซีไรต์ก็ได้นะ มาเอาดีทางนี้ดีกว่า เพราะว่าเอาดีทางการเมืองมันไม่ได้ไม่มีคนเลือก ไม่มีคนเลือก ใช่ป่ะ การมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศมีคนรู้จักทั้งประเทศแต่ไม่มีคนเลือกอะพรรคไทยพรรคดีคนหนึ่งยังไม่ได้เลยอะสสอะ นี่อย่าว่าถึงไปสสเขตเลยนะ เอาแค่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคนหนึ่งยังไม่ได้เลยอะ ก็เข้าใจว่าหมอวรงค์ต้องทำคอนเทนต์หมอวรงค์ต้องหาพื้นที่ในสื่อ แต่ถ้ามันหาพื้นที่ในแบบเป็นตัวตลกเป็นตัวโจ๊กอย่างเงี้ย มันก็จะไปแย่งอาชีพคุณหม่ำจกมกไปแย่งอาชีพคุณเท่ง เถิดเทิง นะคือจะไปแย่งอาชีพพวกตลกไปอ่ะคือเราเป็นนักการเมืองไง เราก็ไม่ควรจะไปออกนอกลายอ่ะ ใช่ป่ะ เพราะลายตลกเขาก็โอเคอยู่แล้วเขาก็ตลกอยู่แล้วเขาก็สนุกกันอยู่แล้ว แล้วออกนอกลายนั้นเราก็ไม่ใช่ว่า จะไปเก่งกว่าพวกเขานะเราจะไปเก่งกว่า คุณหม่ำ คุณเท่งคุณโหน่งอะไรได้ยังไงนั่นเขาเป็นปรมาจารย์ด้านตลก คือเราก็ต้องอยู่ในลายเราแต่จะทำให้เป็นตัวตลก คือดังแล้วเป็นแบบตัวตลกมันไม่โอเคอะ เข้าใจป่ะโอเคเราต้องการพื้นที่สื่อแต่พื้นที่สื่อแบบนี้ พูดว่าทักษิณแม่งไป เข้าโรงพยาบาลแต่จนเสือกไปแดกห่านน่ะคือ มันคนละเรื่องกันเลย ถ้าทักษิณเข้าโรงพยาบาลแล้วไปแดกโจ๊กเนี่ยโอเคเว้ยไม่เข้ากันเว้ยมันแมทกันเว้ยก็คือแบบอาการแม่งทุเลาแล้วไง ก็ไปแดกโจ๊กไง แต่ไปแดกห่านนี่มันคนละเรื่องเลย อ้าวดีนะหมอวรงค์ไม่ได้เป็นคนพิษณุโลกนะหมอวรงค์เป็นคนสุโขทัยคนบ้านเดียวกับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน แต่หมอวรงค์มาเป็นสสพิษณุโลก2 สมัย ก็ยังดี เพราะว่า ผมอยากให้ภาพลักษณ์ของพิษณุโลกมีนักการเมืองที่ดีเพราะตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว มีหมออ๋อง รองประธานสภา มีนพพลเพื่อไทยอันนั้นก็ลุยกันเรื่อง ชลประทานลุยกันเรื่องน้ำลุยกันเรื่องข้าวอยู่เนี่ยเห็นโวยวายกันอยู่เนี่ย นพพล แล้วก็มีทั้งเขตบน พงมนู แล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะเพื่อไทย จำชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อผู้หญิง ที่ชนะสสนิยม แล้วก็ด้านบนเขา ก็มีก็ไม่ได้มีเสียหายอะไรสสพิษณุโลกแต่ละคนก็โอเคทุกคนเลยโอเคมาตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์แล้ว เรามีคุณ พ่อของคุณจุติไกรฤกษ์คุณโกศลไกรฤกษ์ เรามี คุณสุชนชมพูนท เรามีคุณยิ่งพันธ์มนสิการ เรามีคุณพิษณุพลวัยเนี่ยเราก็มีสสมีคุณภาพทั้งนั้นแหละครับที่พิษณุโลก นะเราไม่เคยมีสสที่เป็นตัวตลกขบขัน ของใคร นะครับผม โอเควันนี้ก็จะมาพูดตรงนี้แล้วก็อยากให้หมอวรงค์รับผิดชอบคำพูดด้วย นะ มัน แล้วก็เอาให้มันจริงจังลากคอผู้พิพากษามาเข้าคุกให้ได้ นะ ลากคอมาให้ได้ นะ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะ ใครชอบก็โอเคใครไม่ชอบก็เรื่องของคนไม่ชอบ จะชอบไม่ชอบก็มาซื้อหนังสือผมธรรมะสไตล์กิจ จองไว้ได้เล่มละ290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด กองทุนนี้ ก็ดูแลคนดูแลหมามาร่วม10 ปีแล้วจะดูใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็มีหนังสือครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือขายดีของผมเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่37รวบรวมเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพเจ้าพิธีกรรมพิธีการ คาถา เครื่องสักการะ อยู่ในเล่มนี้หมดคุ้มค่าจริงๆครับ290 บาทผมเขียนขึ้นมาเอง นะเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดเช่นกัน ซื้อไว้ครับเก็บไว้บ้าน ในรถในห้องนอนในห้องพระหรือซื้อไปฝากคนที่รักก็ได้ ช่วยซื้อกันหน่อย ติดต่อผมทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ กินกันกันมาพูดคุยกันมา ร้องเรียนกันมา ตอนนี้ก็มีอยู่2คดี คดีของผู้การพลตำรวจตรี มาร้องเรียนผมว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ600 ล้านบาท มีมาดามเปิ้ลก็ร้องเรียนกันมาไม่ได้รับความเป็นธรรม โดนหัวเก่า ไปพูดจาโกหก ในรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย1 ชั่วโมงเต็มๆแล้วตอนนี้ก็มีพระภิกษุองค์หนึ่งอยู่ที่เพชรบุรี ก็มาร้องเรียนผมว่าที่ เมื่อ30 ปีที่แล้วที่80 ไร่ โดนจับแล้วก็ติดคุก แต่ไม่ติดคุกจริงรอลงอาญา ถูกหาว่า ครอบครองที่ ซึ่ง ไม่มีสิทธิ์ครอบครองแบบอยู่ในป่าหรืออะไรทำนองเนี่ย แต่เมื่อเดือนที่แล้ว กรมที่ดินแจ้งมาว่า ให้เอาที่ผืนนี้ไปออกโฉนดได้ นะ เดี๋ยวผมก็ศึกษาข้อมูลก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปร้อง ไปดูซิว่าจะไปกรรมาธิการชุดไหน จะไปรัฐมนตรีคนไหนเพื่อจะได้ขอเงินเยียวยา กับพระภิกษุรูปนี้ โอเคครับสำหรับคดีของผมที่สวตัวตึงสมชายแสวงการแจ้งความจับก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ จิบจิบเลยก็เป็นห่วงแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่านั้นเองผมแม่ก็ มีเงินบ้างไม่มีเงินบ้างอดมื้อกินมื้อบ้าง ก็สนับสนุนกันมาได้ส่วนใครจะมาโจมตีผมว่าขอบริจาคก็เรื่องของกูกูก็ไม่ได้ไปขอบนหัวพ่อแม่มึงนะครับผม ขอเงินสนับสนุนด้วย โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับกัน